สวัสดีค่ะ นี่คือแก้งหัวคุณค่ะ อยู่ที่บ้านกกอก แก้งนี้ สวยงาม ลงมาจาก ทางรถลงมาตรงนู้น แล้วก็มาทางรถที่มา นี่ค่ะ ลงมา แต่เก่าทางอยู่ตรงนี้ค่ะ ทางรถอยู่ตรงนี้ ตอนนั้นเขายังไม่ได้ตัดทางนี่ เขาจะทำเป็นทางไปตรงนี้ นี่ค่ะ ยังไม่ได้ตัดทาง ห้วยบางทราย ห้วยบางทรายจะเป็นแก้ง เป็นที่ท่องเที่ยวเล่น นี่ค่ะ นั่งกินข้าวชมวิว เดือน 4เดือน 5นั่งกินข้าว แต่ตอนนี้มันหนาว ลงไม่ได้ ถ้าอยากจะลง นี่ค่ะ เป็นวังน้ำเด็กชอบมาเล่น สวยงามนะคะ